ชั้น2แล้วครับอันนี้เป็นตัวเรือนหอวัฒนธรรมนะครับ ชั้น2นะครับ มาดูตรงระดับน้ำถ้าปี54เห็นคราบขาวๆนะครับคราบดำๆนะครับใช่สังเกตที่ตัวหลังคาครับ ตอนนี้นิ่มขึ้นมาถึงประมาณเกือบถึง ปี54แต่ตอนนี้มันลดลงไปละเหลือ สัก20 เซนได้นะครับตอนนี้ ครับสวัสดีครับผม สุริยันนะครับ ที่ดูแลหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนแห่งนี้ต่อจากท่านอาจารย์ทรงชัยนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ทรงชัยได้เสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ก็ หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนแห่งนี้นะครับก็ได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับเพราะว่า เราตั้งอยู่ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็ที่ท่วมหนัก ครั้งล่าสุดก็คือปี54นะครับที่ท่วมกรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็ ระดับน้ำสูงถึงเรือนใหญ่ข้างบนเลย ส่วนปีนี้นะครับก็ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่วัน อังคารที่แล้วนะครับน้ำ ในแม่น้ำป่าสักจากเดิมที่ระดับค่อนข้างต่ำมากนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มาท่วม สูงสุดในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ความการที่อยู่นี่เราไม่กังวลนะครับเพราะว่าเรามีบ้านชั้น2นะครับอยู่ชั้น2ได้ แต่ที่กังวลใจคือสิ่งที่ท่าน อาจารย์ทรงชัยได้สะสมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือเป็น อุปกรณ์ คนเข้าของเครื่องใช้ของคนโบราณนะครับที่ใช้ ในลุ่มน้ำครับที่ท่านพยายามอนุรักษ์ให้ลูกหลานดูเนี่ยครับก็มีความกังวลว่า มันจะสูญหายไปกับน้ำนะครับแต่ว่าเราก็พยายามเต็มที่นะครับในการที่เราจะ ผูกไว้มัดไว้ครับพยายามจะรักษาให้มันอยู่ ให้ได้อาคารแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาต่างๆที่อยู่ริมน้ำนะครับ ก็จมมิดหลังคาเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นจากรูปนะครับที่จั่วนะครับด้านหลังนี้นะครับที่เป็น เรือนที่สำหรับเรียนรู้ของนักศึกษาทั่วไปก็จะท่วมถึงจั่วเลยนะครับส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่จะเป็นกังวลก็คือเรื่องเรือนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์สะสมเรือไว้ประมาณ50ลำนะครับตอนนี้ก็ สามารถ รักษาไว้ได้ แต่ว่าส่วนที่ผูกไว้กับใต้ถุนหรือใต้น้ำเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าต้องรอเช็คอีกทีตอนที่น้ำลดแล้วครับ ถ้าน้ำลดก็คงเป็นเรื่องของ ทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วมันมีโฮมเพจของหอวัฒนธรรมอยู่นะครับก็อาจจะประกาศไปทางนั้นว่ามีหน่วยงานไหนที่จะ แบ่ง เยาวชนหรือจิตอาสามาช่วยในการอนุรักษ์ฟื้นฟู